พ่อค้าเอาเนื้อขีดหนึ่ง
จ้า ไม่เอาติดมันนะหนู
ไม่เอามันครับ
กำลังจะโอน
ข้าวเหนียว
เซ็นเตอร์โทรเข้า
ข้าวเหนียวไม่มีเหรอคะ
มีครับผม
เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่ง ข้าวเหนียว 5 บาทเนาะ เป็น 65 บาท ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขายยังไงคะ
มีเป็นหมูแหนมขีดละ 40 พี่ ถ้าเป็นหมูทอดกระเทียมก็ขีดละ 35
แล้วถ้าเป็นตับอย่างเงี้ยล่ะคะ
ขีดละ 35 เลย แล้วก็มีเป็นห่อข้าวเหนียว
เหรอ เอาตับขีดหนึ่ง ตับขีดหนึ่ง โอนได้ใช่ไหมคะ
โอนได้ครับ สแกนได้นะ มีกระเทียมเจียวไหม
อันนี้หนังไก่ทอดนะ
จ้า
น่ากินจัง เอากระเทียมเจียวด้วย อันนี้แหนมหมูก็น่ากินนะ
เป็นแหนมหมู มีแหนมหมูล้วน สามชั้น กระดูกอ่อน
จ้ะ โอนตรงไหนเอ่ย
กล้องตัวนี้เขาใช้ราคาเท่าไหร่
อันไหนคะ
กล้อง
หมื่นกว่าๆ 11,000 12,000 ประมาณเนี้ย ตอนนั้นที่ซื้อ
ถือว่ายังถูกอยู่
แต่ว่าตอนนี้มันมีรุ่นใหม่มาแล้วนะ
30,000 กว่า
ใช่ไหม
ครับ